ตรงเนี้ย
ใช่ป่ะสไตล์อินดี้
อ่ะ เช้าวันที่ยี่ยี่เป็นอะไรวะ
มันคงไม่ใช่เมทัล
ยี่หก
อืมชิคเตอร์มาเลยเนี่ย
ยี่หกใช่ป่ะ
อี เอ็ม จี มาเลย
วันเสาร์ที่ยี่หกนะครับ วันนี้วันที่สามของการเดินทาง
มา
นำนำเสนอโดยจ๊อบ วันนี้กี่โมงแล้วจ๊อบ
ตอนนี้ ตีห้าสี่สิบห้าครับ
ตีห้าสี่สิบห้านะครับ ตื่นกันทุกคนแล้วครับอาบน้ำกันเสร็จ
ฝนตกด้วย
สักพักก็ตีหก
แล้ว แต่ควายนี่ไม่อาบน้ำครับ ดูหน้าชัดๆมันไม่อาบน้ำ
โสโครกครับโสโครก
ไม่อาบน้ำทุกวันเลย
โสตะเคลเออ
วันนี้เราจะไปไหนกันจ๊อบ
วันนี้เขาบอกว่าจะพาขึ้นเรือไปปล่อยเกาะครับ
รับน้อง
รับน้องปล่อยเกาะ
จะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้ฝนตก
ใช่
ไม่ อี เอส นี่หว่า
ตอนนี้ฝนตก
ไม่ใช่ คิดสันเปล่า
อี เอส ไง
เหรอ
เจอกัน
แล้วเจอกันที่บนเรือ
สวัสดีครับ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบกว่ากว่า
ย่าอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ห้าตอนนี้อยู่ที่คลองแห้งครับ แต่ไม่เห็นมีคลองเลยมีแต่ทะเล แต่มันชื่อคลองแห้งไงก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ
เนี่ยแล้วไหนเรือเราที่เราจะไปครับลำนี้ป่ะครับ
ลำนั้นครับลำนั้นครับ ไม่ใช่ครับลำนี้ครับ
เอ้า ตายแล้ว
ไม่รู้ลำไหนเหมือนกันกำลังรอเรืออยู่
<laughs> ลำนี้แหละครับ
ครูคุมม หก
ไหนครับ เอ็น เค หกเก้า
คุมสอบอะ
ที่เราจะไปไหนกันเนี่ย
ใครอยู่ห้องสี่ห้องห้าห้องหก
เราจะไปไหนกัน
เราจะไป ดำน้ำดูทะเลกัน
ไอเดีย
แต่ว่าวันนี้ผมน่าจะไม่ว่ายไม่สบาย
ส่วนมากมันจะ
ต้องงานหนัก ท้องเสียหายแล้วหายแล้ว แต่ว่า
อะไร
มากครูจะเจอสี่ห้าหกมหกอ่ะ
แต่เพลียแต่เพลีย วันนี้จะเป็นเดี๋ยวจะถ่าย
วันนี้
เล่นน้ำ
คุณครูของพวกเราที่พร้อมไหมครับ
มันเต็มร้อยทุกวันอยู่แล้ว
โอ้โห
อ่าไม่ไม่มีนิ้วนี้ด้วยเหรอจ๊ะ
<laughs> วิ่งหนี
ขำไม่ป๊อตอะไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยแต่มัน
มันกลัว
มึงสังเกต
เจ้าบ้านเจ้าบ้านนี่
เขาโดนเขาโดนบ้างวะ
สวัสดีครับ
จะ
มีอยู่สอง
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายตั้งนานแล้วโอ้
นี่เรือของเรานะครับ
จริงเปล่า
ใช่ที่เราจะไปนะ
วันนี้เราจะไปทะเลแหกกัน
ทะเลนะ
เราจะไปทะเลแหวก
อะไรเมื่อกี้ทะเลแหกแหก
ทะเลแหก
แหวก
อ๋อแหวก
อ๋อ
คนขับเรือ
นี่คนขับ
ดูคนขับเรือของเราก่อน
คนขับเรือของเราครับ
นี่คือคนขับเรือนะครับ
เออคุณไม่ไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว
ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในกลางทะเล ฉากหน้า
อ่าวไร่เลอ่าวไร่เลเราจะไปอ่าวไอ้อะไรนะหาดหาดไร่เล
ไรเว
อ่าวอ่าวถูกแล้วใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่อ่าวไร่เลที่โฆษณาของไอ้เลแมคโดนัลล์ มันโฆษณาไงไม่ได้เห็นอีกไม่โง่อีก โฆษณากาแฟโง่จังเลย
เห็นไหมยังต้อง
เลแมคโดนัลล์
ขาย เค เอฟ ซี
โอเคครับเจอกันฉากหน้า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ทะเลแหวก
ทะเลแหวกแล้วเรานั่งเรือมาเมื่อกี้นะครับนี่เรือของเรา
เรามาถึงตอนกี่โมงครับตอนกี่โมง
ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบห้าครับ
แปดโมงสี่สิบห้า
สี่สิบห้านาที ก็ถึงมาแล้วทะเลแหวกสวยงามมาก
ทะเลแหวก
เดินมาอยู่ ทะเลแหวกน้ำยังไม่ลดลดเท่าไหร่ถ่ายน้ำมัน
นี่ยืนกลางทะเลเลยนะครับ สภาพการยืนกลางทะเล ยืนอยู่ตรงกลางของทะเลเลยครับ
โย่อยากรู้ว่าในน้ำมียังไง
สาย
เรากล้องเราไปน้ำ
พังเลย ไม่รู้ไม่กล้าลง
ขาดไอ้เหี้ยยังไม่รู้ เพิ่งรู้เมื่อกี้น่ะขาดเต็มเห็นตูแล้ว
ลืมแล้ว
เดี๋ยวขอยืมมันไม่มีแดดนะเนี่ยนะ
ฟิล์มดูป๊อตเร็วถ่ายป๊อตก่อนเร็วป๊อตราคา
ไหน
ป๊อตอะไร
เฮ้ย เจอหอยเหม็นในน้ำด้วย เอาหอยเหม็น
ตกลงน้ำลดหรือน้ำขึ้นกันแน่วะเนี่ย ไอ้จ๊อบ ปิด ฉาก
เดี๋ยวไปดำน้ำกันดีกว่า
ฉากหน้า โอ้ย
ตอนนี้เรามาเป็นคลิปพิเศษครับ ดูไหมครับนั่นครับสองคนนั้น
ตาเยี่ยว
นั่งเยี่ยวกันอยู่ครับ
คลิปพิเศษนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษ
ครับ
เขาไม่ทำอะไรเขานั่งเยี่ยวอยู่
น้ำอุ่น อย่าไปทำนั่นเลย
เฮ้ยสาดสาดครับ
เหยียบมาลื่นลื่น
อุ่นมากเลยครับโอเคนะครับ
ดูหน้าคนเยี่ยว
อะไรสร้างสิ่งใหม่ๆในชีวิต
เยี่ยวหน้ากลางทะเลครับ ขอบคุณครับคลิปพิเศษจบแล้ว
แต่คลิปพิเศษจบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนต่อไป